ขั้นตอนการยกเลิกการใช้งาน Soft Token กรณีเปลี่ยนผู้ใช้งาน ขั้นตอนการยกเลิกการใช้งาน Soft Token กรณีเปลี่ยนผู้ใช้งาน ผู้ใช้งานสามารถทำการยกเลิกการใช้งาน Soft Token ได้ด้วยตัวเอง โดยมี ห้า ขั้นตอนดังนี้ เริ่มจากการเข้าสู่ระบบ New GFMIS Thai คลิกปุ่ม Login by Soft Token ขั้นตอนที่ หนึ่ง คลิกที่ปุ่มข้อมูลส่วนตัว สอง เลือกเมนูยกเลิกการใช้งาน Soft Token สาม เลือกเหตุผลที่ต้องการยกเลิกการใช้งาน Soft Token สี่ คลิกปุ่มบันทึก ห้า ระบบจะส่งอีเมลแจ้งยกเลิกการใช้งาน Soft Token ไปทางอีเมลที่ผู้ใช้งานลงทะเบียนไว้ โดยจะได้รับข้อความที่ระบุว่า ชื่อผู้ใช้งานได้ยกเลิกการใช้ Soft Token เรียบร้อยแล้ว เมื่อทำการยกเลิกการใช้งาน Soft Token เรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ใช้งานใหม่ดำเนินการลงทะเบียนการใช้งาน Soft Token ด้วย Username และ Password เดิม โดยการลงทะเบียนใช้งาน Soft Token สามารถดาวน์โหลดคู่มือการลงทะเบียนและใช้งานระบบการพิสูจน์ยืนยันตัวตน Soft Token สำหรับหน่วยงานผู้เบิก ได้จาก คิว อาร์ Code นี้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดจันทบุรี เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม หนึ่ง สอง เก้า หก หก